เปิดโลกยางวันนี้พบกับตอน เพิ่มมูลค่าไม้ยาง วัสดุเหลือใช้จากอุตสาหกรรมยางพาราไทย ไม้ยางพาราเป็นผลพลอยได้จากการทำสวนยางของเกษตรกร หลังจากที่ต้นยางอายุมาก เสื่อมโทรม ให้ผลผลิตน้อย ไม่คุ้มกับต้นทุนการผลิต ต้นยางก็จะกลายเป็นไม้ยางพารานำไปสร้างมูลค่าเพิ่มในอุตสาหกรรมเครื่องเรือน และผลิตภัณฑ์จากไม้ยางพารา
การที่จะเอาไม้ยางต้นยางไปผลิตเป็นวัสดุอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะพวกเฟอร์นิเจอร์ก็คำนึงถึงคุณภาพของเนื้อไม้ เพราะฉะนั้นในส่วนของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง ซึ่งรับภารกิจต้นน้ำที่ดูแลเรื่องการปลูกยางเนี่ยคุณภาพของต้นไม้เนี่ยหรือหน้ากรีดหรือเนื้อไม้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นทางบริษัทก็มาประเมินว่าไอ้เนื้อไม้หรือต้นไม้หรือต้นยางในพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ยมันได้คุณภาพไหมเพราะฉะนั้นการที่ได้มาซึ่งคุณภาพต้องมาจากการดูแลที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในส่วนที่การดูแลต้นยางในพื้นที่จังหวัดตรัง หรือที่ไหนๆในสกยรับผิดชอบนี่เราก็ต้องดูแลถึงคุณภาพเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
ผลิตภัณฑ์จากไม้ยางพาราของไทยเป็นที่ยอมรับในตลาดต่างประเทศ และสามารถแข่งขันได้ อย่างเช่นบริษัทแพลนทอย ซึ่งเป็นบริษัทแรกของโลกที่ใช้ไม้ยางพาราปลอดสารพิษ มาผลิตเป็นของเล่น มีความปลอดภัยทั้งต่อเด็กและสิ่งแวดล้อม ซึ่งยังเป็นผู้ผลิตของเล่นชั้นนำของโลก ที่พัฒนาระบบและวัตถุดิบใหม่ๆ รวมถึงการนำไม้ยางพารามาใช้ประโยชน์ เพื่อลดของเหลือทิ้งในสวนยางให้น้อยที่สุด หรือจนกระทั่งไม่มีของเหลือทิ้งในสวนยางพาราเลย
คือปัจจุบันเราใช้ในส่วนของเนื้อไม้ แล้วก็รากไม้มาทำของเล่นแล้วก็ทำพลังงาน แต่ตอนนี้นี่เราเอาเริ่มเอาน้ำยางนะครับ แทนที่จะขายหรือส่งออกไปอย่างเดียว เราเริ่มเอาน้ำยางเนี่ยมาทำของเล่น ก็ได้รับการตอบรับที่ดี เพราะว่าผู้บริโภคที่เข้าใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้ความสำคัญที่จะให้ลูกตัวเองหรือลูกหลานตัวเองเนี่ยได้เล่นวัสดุที่มาจากธรรมชาติ นอกเหนือจากลำต้นแล้วเนี่ยส่วนที่เป็นกิ่งก้านที่เราเรียกว่าปลายไม้ก็จะไปบดเพื่อจะไปทำ particle board แต่ที่เล็กไปกว่านั้นอีกนะครับที่มีเปลือกมีอะไรมากเนี่ยเขาคงใช้ไม่ได้ รวมทั้งรากที่ยังต้องเผาทิ้งอยู่ แต่แปลนทอยเราก็เก็บในส่วนที่ไม่มีใครเอาแล้วเนี่ยให้เป็นประโยชน์อีกครั้งหนึ่ง มาเผาเพื่อจะเอา wood gas แล้วก็มา run gas engine เพื่อจะได้ทำไฟฟ้า
ในภาวะราคายางผันผวน เกษตรกรที่มีสวนยางแก่ ให้ผลผลิตน้อย ไม่คุ้มกับการผลิต การโค่นสวนยางเก่าทิ้งเพื่อปลูกใหม่ หรือปลูกพืชอื่นที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่ายางพารา จึงเป็นทางเลือกของเกษตรกร โดยสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือสกย มีทุนสงเคราะห์เพื่อสนับสนุนเกษตรกรโค่นยางเก่าที่ให้ผลผลิตไม่คุ้มค่า ปีละ สี่แสน ไร่ ซึ่งไม้ยางพาราที่ได้จากการโค่นสวนยางนี้ จะเป็นวัตถุดิบสำคัญในการแปรรูป สร้างมูลค่าเพิ่ม โดยมีภาคเอกชนที่พร้อมพัฒนาสินค้าแปรรูปจากไม้ยางพารา ป้อนตลาดทั้งในและต่างประเทศ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างมีเสถียรภาพต่อไป